กินยาคุมฉุกเฉินมีโอกาสที่จะท้องไหมคะ
มีแน่นอนนะคะ ก็คือไอ้ยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ทานเป็นประจำค่ะ ก็คือเวลาทานเนี่ยแนะนำว่าเฉพาะฉุกเฉินจริงๆ แต่ถ้าเราสมมติว่าเราอะอยากคุมกำเนิดเนี่ยแนะนำให้ทานเป็นยาคุมหรือหาการคุมวิธีอื่นจะดีกว่าเนาะเพราะว่ายาคุมฉุกเฉินประสิทธิภาพเขาจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่เกินนี้คืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือมีโอกาสท้องได้ถึงแม้เราจะทานยาคุมไปแล้ว ซึ่งประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำนะคะ ถือว่าต่ำนะเพราะว่ามีโอกาสตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะท้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่วิธีการคุมกำเนิดทุกวิธีมันก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าวิธีอื่นเนี่ยมันจะประมาณแบบ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นฝังยาคุมหรืออะไรเงี้ยคือเปอร์เซ็นต์การคุมกำเนิดจะเยอะกว่านะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์คุมกำเนิดที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ แต่ว่า ถามว่าก็ดีกว่าไม่ทานเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะคุมกำเนิดก็ต้องคุยกันกับแฟนเนาะว่าจะมีแผนมีลูกอีกกี่ปีอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะแบ่งการคุมกำเนิดมีระยะสั้นระยะยาว ถ้าเกิดว่าอยากคุมกำเนิดแค่ สองถึงสาม เดือนก็ทานเป็นยาคุมชนิดกินทุกวันแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากคุมอีกสักมีลูกอีกสามปีค่อยมีอันเนี้ยแนะนำเป็นฝังยาคุมเพราะว่าจะอยู่ได้ประมาณสามปี หรือว่าใส่ห่วงอนามัยก็จะอยู่ได้ประมาณห้าปีค่ะ